สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทาง YouTube นะครับ ก็วันนี้ก็ได้งานนะครับ อยู่ ต่าง อำเภอต่างหมู่บ้านนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ ใส่ท่อนะครับ ท่อที่เราจะทำทางข้ามถนนนะครับทุกคนนะครับนี่ หน้างานอยู่ที่ ตำบลแม่ตะวอนะครับ ห่างจากที่นี่ไปประมาณ120กิโลนะครับ ที่เราจะไปทำงานนะครับ ตอนนี้เราก็ใส่ท่อนะครับ2คัน กับลุงเนตรนะครับ นี่ครับ รถเราก็ต้องเตรียมถังน้ำมันนะครับ เราต้องไปนอนนะครับทุกคนนะฮะ หน้างานต้องไปนอนนะครับ ก็ งานก็อยู่ เป็นลักษณะงานเป็นเนินเขานะครับ เป็นเนินเขาที่สูงนะครับแล้วก็เจ้าของที่จะปรับ เป็นที่ต่ำนะครับ ให้ปรับดินนะครับ ตอนนี้ก็จะ ใส่ท่อไปก่อนครับ ทั้งหมด18ลูกนะครับ ท่อ60 เซนนะฮะ ก็จะทอยดินอยู่6ล้อใช้6ล้อ2คันนะครับทุกคน แล้วก็10ล้อ1คันนะครับ10ล้อของพี่นิดนะครับเซนิตนะครับ ตอนนี้ยังไม่ออกไปไหนนะครับทุกคน <laughs> ตอนนี้4โมงยังอยู่ห้วยบงอยู่เลยครับ นะครับห้วยบง ก็ใช้เวลาวิ่งประมาณ3ชั่วโมงนะครับ120กิโลนะครับ มันไม่ใช่รถเปล่านะครับทุกคนมันใส่เราใส่วงบ่อไปด้วยนะครับท่อข้ามถนนนะครับทุกคน <coughs> มันจะสูงแล้วมันอย่างเงี้ยครับทุกคนเนี่ย สูงขึ้นมาเลยนะครับนี่ เราต้องใช้เวลาวิ่ง3ชั่วโมงนะครับ ไปถึงหน้างานนะครับเมื่อกี้ก็เซนิตโทรมาแล้วนะครับ ยังไม่ถึงกันอีกเหรอครับแม่โครอนะครับรอวางท่อนะครับ ขาไปทำงานเราก็ใส่ท่อไปนะครับก็ได้ค่าน้ำมันเล็กๆน้อยๆครับทุกคนนะครับ เพื่อเราจะไปได้งานใหญ่นะครับ ลักษณะงานถมที่ก็ อยู่ประมาณ 400-500 เที่ยวครับทุกคนตรงนั้นนะครับแต่มันมีหลายจุดนะครับทุกคนถมในหมู่บ้านอีกนะครับแต่ละจุดก็200 300ครับรวมๆแล้วเกือบพันดัมครับทุกคน นะครับ ช่วงเช้า ผมกับลุงเนตรก็ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับถ่ายเช็ครถเช็คลาให้พร้อมนะครับพร้อม หน้างานที่นู่นนี่เป็นอยู่ในป่านะครับทุกคนอยู่ในป่าแต่ติดทางดำนะครับ จะกินยังไงจะอยู่ยังไงนะครับตอนนี้สัมมโนครัวเต็มรถนะครับทุกคน เครื่องนุ่งห่มเครื่องนุ่งห่มนะครับ ก็ ทำจนกว่าจะเข้าฝนนะครับทำจนกว่า จะทำไม่ได้ครับทุกคนนะครับงานตรงนี้ ถ้าไปทั้งทีก็ต้องไปงานก็ต้องเอาให้คุ้มนะครับ ไม่รู้ว่าคนที่ไปทำงานไกลบ้านหรือหน้างานไกลๆเงี้ย การใช้ชีวิตเป็นยังไงนะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับทุกคนมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ ผมคิดในใจจะนอนในรถนะครับทุกคน นอนหน้ารถแล้วก็เราก็ใช้มุ้งนะครับเหมือนรถพ่วงครับที่เขาจอดนอนนะครับ ก็ใช้แบบนั้นนะครับผมก็ไปซื้อมุ้งมาเตรียมพร้อมหมดทุกอย่างครับทุกเหตุการณ์นะครับ ยังคิดหนักเลยครับตอนนี้ก็เราจะอยู่ยังไงจะเข้าห้องน้ำยังไง ทำกับข้าวยังไงนะฮะ ฮะ แกละ300 โล ตัน8เกือบ2 ตันนั่นนี่93 93 27โอ้โห2เกือบ3 ตันนะครับทุกคน นะครับนี่ ไม่คาดมาเล็กๆน้อยๆจะคุ้มหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ลูก ท่อข้ามตรงนี้ลูกละ300 กิโลนะครับทุกคน300 โลใส่คันละ9 ลูกนะครับ9 3 27ก็2 ตัน 7นะครับ อีก300 โลจะ3 ตันนะครับ ที่นอนนะครับเต็นท์ผ้าห่ม นะครับอันนี้เป็นที่นั่งเก้าอี้ครับทุกคน เป็นตะกร้าผ้าขันนงขันน้ำเสื้อกันหนาวนะครับไม่รู้ว่า จะร้อนจะหนาวจะยังไงนะครับตรงนี้แล้วก็ เตรียมไปครับ มีให้ครบมันดีนะครับทุกคน ไปถึงที่นู่นหนาวแล้วไม่รู้จะทำยังไงนี่ลำบากเลยนะครับในป่านะครับ อีกนะครับทาง นิดพี่นิดนะครับ โทรมาเร่งนะครับเมื่อไหร่ ทำกับข้าวรอแล้วนะครับ อาหารป่าครับทุกคนนะครับ ผมกับลุงเนตรก็มือช่วยกันเหลือกันนะครับตลอด ตอนนี้เราก็มาขึ้นท่อบ้าน เสียมดแมคโครนะครับ ครับทุกคนตอนนี้เราก็ ขึ้นท่อเสร็จแล้วนะครับ ออกเดินทางครับทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเติมน้ำมันตรงปั๊มพีทีแม่ละมาดนะครับ ก็อัดไปเต็มถังนะครับทุกคนเต็มถังแล้วก็ มีแกลลอนครับ30 ลิตรอีก5แกลลอนนะครับ แกลลอนละ30 ลิตรนะครับ105อีกเราก็ต้องเติม ไปเพิ่มอีก150 ลิตรนะครับทุกคน เพราะที่นู่นนี่ น้ำมันแพงนะครับ ทาง4เลนหมดแล้วนะครับบ้านห้วยบงเดี๋ยวนี้นะครับ ขยายทางนะครับเจริญแล้วนะครับ เราจะวิ่งเส้นตรงอย่างเดียวนะครับเส้นนี้นะครับ ถ้าตรงจากที่ทำงานไปมันก็ถึงนู่นนะครับแม่เสลียง ออกแม่ฮ่องสอนนู่นนะครับทุกคน เส้นนี้นะครับ ตอนเย็นอย่างนี้เราก็จะต้องทำเวลาหน่อยนะครับทุกคนเพื่อ เราจะได้วางท่อทันวันนี้เลยนะครับ พรุ่งนี้เราก็เริ่มงานเลยนะครับทุกคน ถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่น้ำมันเฟืองท้ายใหม่นะครับทุกคน เครื่องงานตัวนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ถึงหน้าเทศบาลทุ่งหลวงแล้วนะครับทุกคน <coughs> เป็น หมู่บ้านแม่จันเรานะครับ ตรงนี้ <coughs> นี่ตอนนี้ก็เป็น เทศบาลตำบลทุ่งหลวงนะครับ ตำบลแม่ละมาด ตำบลแม่จันเราอำเภอแม่ละมาดจังหวัดตากนะครับทุกคน ตรงนี้นะครับ <coughs> เรื่อยๆครับเรื่อยๆ เดินทางไกลหลายร้อยกิโลนะครับทุกคน อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับกับ CEO ดัมซิ่งนะครับขอขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามนะครับผม ก็ขอขอบคุณที่เป็นกำลังใจนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้ความเร็วอยู่ประมาณ80นะครับ ลุงเนตรก็ตามหลังมาครับสองคนดุยๆมาครับ ตอนนี้เราก็ถึงนะครับหมู่บ้านแม่จันเลานะครับผม ทางลาดยางมะตอยหมดแล้วครับ4 เลนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลพระวรนะครับแล้วก็เคารพนะครับ นี่เลี้ยวขวาก็เข้าหมู่บ้านแม่จันเลานะครับทุกคน เลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ แต่เราต้องตรงไปนะครับ ไปทำงานนะครับต่างที่ต่างถิ่นไกลๆนะครับโอ้ ต้องเตรียมสัมภาระนะครับ มากมายนะครับไม่รู้ว่าตอนนี้ที่ผมเตรียมมานี่ ไม่รู้ว่าจะขาดเหลืออะไรหรือเปล่านะครับ ถึงที่นู่นก็ค่ำๆครับทุกคนนะครับประมาณ6 โมงทุ่มนะครับกะว่า4 โมง 5 โมง 6 โมงทุ่มนะประมาณทุ่ม มันก็จะเข้าในหุบเขานะครับทุกคน เป็นหมู่บ้านเหมือนกับกะเหรี่ยงอะไรเงี้ยครับเพราะที่ ตอนนี้ก็แถว แต่มันยังไม่ถึงนะครับที่เขา รบกันนะครับที่ แม่บ้านแม่เสลียงนะครับยังไม่ถึงนะครับ ห่างจากของเราไปอีกร้อยกว่าโลนะครับ เติมน้ำมันเสร็จแล้วครับทุกคนนะครับ แล้วก็ตุนไปนะครับทั้งรถทั้งที่เรา แกลลอน30 ลิตรอีก5 แกลลอนนะครับ ทั้งหมดผมอัดไป 5,000 นะครับทุกคน เฉพาะงานนี้นะครับหมดน้ำมันไป 5,000 แล้วนะครับ รวมค่าถ่ายน้ำมันคงน้ำมันเครื่องอะไรไป 8,000 ครับทุกคนนะครับ <laughs> ลงทุนเกือบหมื่นนะครับทุกคนนะ ค่าอะไรค่าน้ำมันเครื่องค่ากรองนะครับค่ามือนะครับ 3,000 กว่าบาทนะครับทุกคน บวกน้ำมันอีก 5,000 นะครับ น้ำมัน B7 นะครับทุกคนเราเติม ใช้ B7 นะครับ <coughs> ทีนี้ก็ยาวแล้วครับทุกคนนะครับ ถ้ารถตัวเปล่าๆก็จะไวกว่านี้ครับทุกคนอันนี้มัน หนักก็ไม่หนักเบาก็ไม่เบาครับ มัน ถ่วงเวลาอยู่เนี่ยครับทุกคน เราต้องมุ่งไปข้างหน้านะครับชีวิตนะครับ มุ่งไปสู่ความฝันสู่ความสำเร็จนะครับ มันก็เป็นกำแพงนะครับที่เราจะต้องข้ามไปนะครับ ต่อสู้กับความลำบากความจนนะครับ คนที่ลำบากกว่าเราก็มีเยอะนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นอย่าท้ออย่าถอยกันนะครับ เรี่ยวแรงพอมีก็สู้กันต่อไปนะครับทุกคน เนี่ยมันเริ่มเป็นเข้าป่าครับทางเหลือ2เลนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางคดเคี้ยวแล้วครับทุกคนนะครับขึ้นเขาลงห้วยนะครับ ตอนนี้เราก็จะ ลงดินม่อนดินดำนะครับเส้นนี้นะครับ ม่อนดินดำก็มันจะลงทางลาดชันนะครับโปรดระมัดระวัง เราก็ต้องเคารพกติกานะครับในการใช้รถใช้ถนนนะครับ เวลาลงเขานะครับ พยายามรักษาเบรกนะครับอย่าให้เบรกไหม้นะครับทุกคน เราต้องเอาอยู่นะครับทุกคน ต้องเอารถให้อยู่นะครับ เราบีบแตรให้ศาลพระภูมินะครับตรงนี้แล้วก็ก่อนขึ้นเขาก่อนลงเขานะครับ เป็นศาลปู่ภูผานนะครับ ก็จะมีชาว กะเหรี่ยงนะครับก็หาของป่ามาขายแถวข้างทางนะครับสองข้างทางนี่ก็จะใช่หมดนะครับเต็มหมด เป็นดอกดินดอกก้านนะครับเป็น พวกผักนะครับ ก็ ใครที่ มีรถดำแล้วก็ไปทำงาน แบบในป่าไกลๆบ้านอย่างนี้นะครับ การใช้ชีวิตเป็นแบบไหนนะครับ เอามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ได้นะครับทุกคนมาพูดคุยกันในคลิปในใต้คลิปได้นะครับ วันนี้เราก็ถึงศูนย์อพยพแบกเกราะนะครับทุกคน เรากำลังจะถึงศูนย์อพยพนะครับ ศูนย์อพยพนี่ก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับเป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงนะครับ เขาเรียกว่าศูนย์อพยพนะครับ แบกเกาะนะครับ เป็นภาษา กะเหรี่ยงนะครับทุกคน นี่นะครับ เป็นหมู่บ้านชาวเขานะครับเป็นบ้านกะเหรี่ยงนะครับ โอ้มีเคอรี่มาส่งด้วยทุกคน ไม่ธรรมดานะครับนี่ มีรถเคอรี่มาส่งในป่าด้วยนะครับนี่ <coughs> จะเป็นหมู่บ้านนะครับอยู่ตามเขาตามดอยอย่างนี้นะครับตามเนินเขาอย่างนี้นะครับ ยาวนะครับยาว นู่นนะครับนี่ ก็เป็นบรรยากาศระหว่างทางนะครับเก็บเกี่ยว เรื่องราวนะครับ วันนี้เราก็ถึง ด่านจุดตรวจบ้านแม่ละนะครับทุกคน บ้านแม่ละ อำเภอท่าสองยางนะครับ ตรงไปอีกหน่อยมันก็จะเป็นนะครับทางเลียบกับทางแม่น้ำแม่ละเมานะครับ เป็นน้ำมาจากสารวินนะครับ สารวินผ่านศพเมยมานะครับทุกคน ที่เราจะเลาะแม่น้ำไปนะครับ ทางมันจะคดเคี้ยวนะครับ เส้นนี้ถ้าเป็นหน้าช่วงหน้าเที่ยวก็ จะมีกลุ่มบิ๊กไบค์นะครับที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ <coughs> มากางเต็นท์พักแรมกันนะแถวๆนี้นะครับแล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นทางเข้า เส้นแม่ละเมิงนะครับเป็นม่อนครูบาใสนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะไปกางเต็นท์พักแรมกันนะครับ นี่นะครับ บ้านห้วยปุกแกง เนี่ยสวยไหมครับบรรยากาศระหว่างทางนะครับ ทุกเส้นทางของชีวิตมันจะมีเรื่องเล่าของมันอยู่นะครับ ใครจะเป็นคนเก็บเกี่ยว ให้มากที่สุดนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็จะถึง หมู่บ้านแม่อูฮูนะครับ ฟังชื่อดีๆนะครับหมู่บ้านแม่อูฮูนะครับ <laughs> ชื่อก็จะออก คล้ายๆ กะเหรี่ยงนะครับทุกคน ตรงปากทางเข้าก็จะเป็นโรงเรียนอยู่ปากทางเข้าเลยนะครับปากทางเข้าหมู่บ้านนะครับ ตรงข้างหน้าเราเนี่ยนะครับทุกคน เป็นโรงเรียนนะครับ เราก็ อีก6 กิโลเมตรนะครับก็จะถึง ตำบลท่าสองยางนะครับ อำเภอท่าสองยางนะครับทุกคน เข้าหมู่บ้านท่าสองยางนะครับ แต่ก่อนผมมาทำทางทำปรับที่ตรงนี้นะครับตรงซ้ายมือนะครับ เป็นเทศบาลนะครับเทศบาลตำบลท่าสองยางนะครับทุกคน ก็มาอยู่นี่2 เดือนนะครับ ที่นี่ก็มีน้ำไฟพร้อมนะครับ เฒ่าแก่เขาเช่าบ้านให้หนึ่งหลังนะครับอยู่ด้วยกันนะครับ พวกเครื่องอำนวยความสะดวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ น้ำท่าห้องน้ำมีครบนะครับที่นี่ แต่ที่เราจะไปตอนนี้นี่ ไม่มีสักอย่างครับทุกคน นี่นะครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึง ปากทางเข้าดอยแม่ละเมิงแล้วนะครับ ชื่อตัวนี้จะเรียกว่าเป็นหมู่บ้านแม่สลิดนะครับ แม่สลิดน้อยนะครับทุกคนตรงนี้นะครับ ที่ปากทางเข้าแม่ละเมิงก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เป็นม่อนคูบาใสนะครับทุกคน เช็ครถเช็คลากันนะครับบัวขาวนะครับ เราก็ต้อง เช็คดูนะครับดู อะไรรั่วอะไรซึม ทำไมกระทะมันร้อนจังเลยทุกคน ใช้เบรกเยอะไปหรือเปล่ามันร้อน แต่ข้างหลังนี่อุ่นๆนะครับทุกคน ข้างหลังอุ่นนะครับ เช็คดูรอบๆรถนะครับทุกคน เช็คดูยางนะครับ เบรกได้มาฮ้อนๆเลยพวก ฮ้อนอ่ะนั่นฮ้อนอ่ะ ฮะ ดูของลุงเนตรนะครับทุกคน เฮ้ยมันกลับพ่อของเขาแหละ มันฮ้อนไหม
ฮ้อนอ่ะ
ทำอะไร ฮ้อนนะเนาะ
ผมบอกโอ้ยเขาจะได้ของมาแก้ได้
ของเล่นอุ่นๆน่ะ มันให้ติดเบรกหน้าก่อนนะเอาเนี่ย เนาะ เพราะฉะนั้นต้องขาย ไอ้หมูไม่ได้ใส่ในเครื่องก่อนสักก่อนมา
เนี่ยบ่ได้ใส่ที่สอบพบกับมาข้างของต่างกัน
ถึงแล้วครับทุกคนนะครับหน้างานนะครับ ของเรานี่ตรงนี้นะครับตรงสันนี้เราจะเอาลงนะครับ เป็นเขานะครับตะวันลับขอบฟ้าหมดแล้วนะครับทุกคน เรามาถึงที่นี่ก็ประมาณ 6:50 แล้วครับทุกคน สองคันลุงเนตรนะครับ เอาสักเทียนเลยเหมือนกันนะครับทุกคน นึกว่าจะถึงมืดแล้วนะครับอีก50 นาที1 ทุ่มนะครับทุกคน แต่ที่นี่ยังไม่มืดเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ นะครับ นี่ที่เราจะทำงานหน้างานเรานะครับ ฮะ ไหน ไหนก็ไหน หัวมะ
หัวละ
เออ ไอ้อย่างนั้นน่ะ มันหัวมาเมื่อไหร่หัวมา
นั่นแม่พวกเขาที่อยู่
แห้งอยู่อ่ะ
จะบอกแก
แหละ
ว่าเขาเราจะสั่งมาเป็นมาแล้วเนี่ย
โอ้ดีมาถึงนี่ยังหัวก็ดี
ว่านี่อะไรดี
<laughs> อะไรนี่
นี่ก็ตะ ตะบ้านไหน
หัวปุ่นอ่ะ นี่นะครับนี่เราก็มา ที่นิดนะครับ นี่นะครับอันนี้พ่อครัวของเรา
ที่มาไม่ต้านที่เขาที่วะ
นี่นะครับสนิทนะครับ
อย่างเนี้ย
เล่นกะ
สมาธิ
ตะกี้มาเป็นตัวอยู่อะ โอ้ย สถานนี้อาบน้ำกันแล้วนะนี่
ยองนะเหี่ยวอกเนี่ยเหรอ
อย่างนั้นเหรอไม่แลน
แต่เนี้ยกับข้อเนี่ยมันเหี่ยวอกเนี่ย
ท่านเดินอุ้ยเจ้าหลังที่ละ
ฮะ
นี่นะครับพ่อครัวนะครับ
กำลังอกแมวหันรถอยู่หน้าแบ๊ะหน้าไหนพอไป ไอ้โควิดแม่พวกแหว
อันนี้ก็เนี่ยเป็นที่พักของเรานะครับทุกคน นะครับ นี่ที่พัก นะครับ เป็นแคมป์นะครับทำงานนะครับ ตรงนั้นก็เป็น หน้างานนะครับ นี่ครับ บริเวณรอบๆนะครับมีแต่ป่านะทุกคนนี่ มีแต่ป่านะครับ ไฟฟ้าใส่ไฟตรงนี้ครับทุกคนนี่แต่ไม่รู้ว่าเราจะดึงลงได้หรือเปล่านะครับ ใช้โซลาร์เซลล์ทั้งนั้นนะครับทุกคนที่นี่ ก็น้ำมันก็ลดไป ประมาณ500หมดพอดีนะครับทุกคนที่ ได้ค่าน้ำมันใส่ท่อมานะครับ อันนี้เป็นบ้านกะเหรี่ยงนะทุกคน มีเห็นมีสายไฟครับทุกคน เราน่าจะอาศัยชาร์จแบต อะไรได้อยู่นะครับโทรศัพท์ power bank นี้นะครับทุกคน แต่ผมก็ มีที่ชาร์จแบตในรถมานะครับ ตอนนี้ก็ฟรีเครื่องไว้อยู่นะครับไม่ได้ดับเครื่องเลย ไม่ดับเครื่องเลยนะครับทุกคน <coughs> ทำไปเรื่อยๆครับถ้าฝนไม่ตกเราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นหน้างานเป็นหินที่เขาแมคโครนะครับแยกออกไปนะครับ <coughs> เราทำทางจากนู่นมานะครับนู่นที่เราวางไปข้างล่างนู่นนะครับ แล้วเราเอาดินสันตรงนี้นะครับมา ปรับลงมาข้างล่างนะครับ ก็โอ้ งานนี่ จำนวนบอกไม่ได้นะครับทุกคนไม่รู้เท่าไหร่นะตอนเท่าไหร่นะครับ นั่นก็น่าจะเป็นสระแล้วนะครับไม่รู้ว่ามีน้ำหรือเปล่าที่เราจะต้องลงไปอาบน้ำอาบท่ากันนะครับ ห้องน้ำอยู่ที่ไหนยังไงเรายังไม่รู้เลยนะครับทุกคน
ยากด้วย
อันนี้ให้เป็นจักลองอัน
ข้างกว้างเนาะ ข้างบนเนาะ นักบ้านบอกครับกว้าง
ในหินนี่นะ นี่นะครับ อันนี้เราอยู่กลางหุบเขานะครับอันนี้เป็น กั้นระหว่างพม่านะครับนี่ เขาตรงนี้นะครับกั้นระหว่างพม่า
โอ้ ได้
สามีน้ำมีหมู เขานะครับเราอยู่กลางหุบเขาเลยนะครับทุกคนนี่ บรรยากาศ รอบๆ แล้วเนี่ยยางหัวห้านี่ยางอะไรห้าใส่ลมไหมวะ
รายการ
ใส่ลมไหมวะ ปลาโอ้หันมีในเนี่ยแม่ตันเนี่ยมีร้านห้าร้านหนึ่ง
พอไปมันตาอันยังท่านอันมันจะตามกับตอกกันเนาะ
สูงต่ำนะถ้าบางอันก็เอาถอดเมื่อค่ำนี่แล้วพวกมึงเจ้ากลับไปให้มันแปะ
ของตามมันเหรอ
ว่า
ตะของนั้น
อันถ้ามันเข่าหันก็ไปถอดที่ร้านมันเลยบ่อัน
เราบ้านนะครับว่า
พูดกันนะพูดกันไปเจ้าหน่อยก็ได้
ทำนี่นะเราตั้งไงนะ
ร้านตีประดามาไอจิตอะ
ถ้า เอาใส่เขาใส่ได้มันต่ำมาต่อกัน
ต่ำสูงต่ำไปเต้ากัน ประดามาไอจิตเนี่ยมันมีอยู่ซ้ายมือเนี่ยรถนะ
ต่อกัน แล้วนี่นะ
ครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปมาเริ่มงานทำงานที่ไกลๆนะครับกับเจ้าบัวขาวนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะไปทำกับข้าวก่อนนะครับช่วยกันทำกับข้าวกับปลาหุงข้าวหุงน้ำนะครับทุกคน <coughs> ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับทุกคน ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ <coughs> ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ